ค่ะ
แต่ชวนคุณผู้ชมดูความเคลื่อนไหวที่สภากันนิดหนึ่งนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาอภิปรายไปได้อย่างน้อยก็สามคนแล้วความเคลื่อนไหวเป็นยังไงจะติดตามจากคุณอัญชลีอริยกิจเจริญนะครับรายงานสดจากรัฐสภาเชิญนะครับคุณอัญชลี
คุณรพีพันธ์คะการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเริ่มต้นช้ากว่ากำหนดประมาณ
เชิญค่ะ
ยี่สิบ นาทีนะคะเนื่องจากเริ่มต้น แปดนาฬิกามาองค์ประชุมยังไม่พร้อมนะคะหลังจากนั้นมาองค์ประชุมก็ค่อยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนเริ่มเปิดประชุมได้ค่ะและเริ่มต้นกันที่นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนก็อภิปรายเป็นคนแรกนะคะว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประชาชนเดินเข้าคูหาเลือกตั้งด้วยความหวังและก็เชื่อมั่นศรัทธาว่ารัฐสภาจะช่วยแก้ปัญหาให้กับพวกเขาได้เพื่อที่จะหยุดทศวรรษแห่งความสูญเปล่าค่ะแต่ปรากฏว่าหลังจากการเลือกตั้งมาแล้วนะคะหลายคนก็คงจะแปลกใจว่าทำไมทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมทำไมรัฐบาลที่ผ่านมา ทำไมรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งถึงได้แนบแน่นสนิทชิดเชื้อเป็นเนื้อเดียวกันกลมกลืนไม่ต่างจากรัฐบาลชุดที่แล้วก็คือคณะปฏิวัติรัฐประหารการบริหารราชการแผ่นดินถูกขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ของพวกพ้องการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินสเปะสปะไม่เป็นท่าแล้วก็ปล่อยปละละเลยชีวิตประชาชนให้ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆด้วยตัวเองเริ่มตั้งแต่เรื่องของปัญหาไฟป่าจนถึง พี เอ็ม สองจุดห้า ทุนเทาไปจนถึงชายแดน คอลเซ็นเตอร์การค้ามนุษย์ปัญหาการศึกษาและการขาดขีดความสามารถในการแข่งขันปัญหาปากท้องค่าไฟแพงรวมไปถึงการเกษตรปลาหมอคางดำการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งทุกวันนี้พวกเราก็ยังคงต้องเจอกับปัญหาเดิมๆทำไมคนไทยถึงไม่มีโอกาสที่จะได้รัฐบาลที่มีเจตจำนงที่แน่วแน่กับการแก้ปัญหาให้พวกเขา ทำไมคนไทยยังไม่มีโอกาสที่จะได้ผู้นำที่มีคุณสมบัติเพียงพอกับการแก้ปัญหาทางออกให้กับประเทศทั้งๆที่หลังการเลือกตั้งในปี หกหก คนส่วนใหญ่ก็ลงมติแล้วว่าอยากจะได้การเปลี่ยนแปลงเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เริ่มต้นดำรงอยู่และเดินหน้าต่อเพื่อให้เกิดดีลแลกประเทศเพื่อประโยชน์ของคนตระกูลชินวัตรเป็นแกนกลางและผลประโยชน์ของกลุ่มคนใกล้ชิดเป็นแกนรองส่วนประเทศกับประชาชนก็รอไปก่อนเป็นพฤติกรรมที่ต่อเนื่องมาจากสมัยที่นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีทำให้นายวันมูฮัมหมัดนอ ซึ่งทำหน้าที่ประธานการประชุมนะคะได้กล่าวเตือนให้ระมัดระวังว่านายเศรษฐาไม่ได้อยู่ในที่ประชุมหากจะบอกว่าเป็นอดีตนายกก็ไม่ได้ว่าอะไรนายณัฐพงษ์จึงบอกว่าหลายคนวิจารณ์กันว่ารัฐบาลเพื่อไทยในสมัยของนางสาวแพทองธารยอมเป็นนั่งร้านให้กับกลุ่มอำนาจเดิมเพื่อให้คนในตระกูลชินวัตรและบุคคลในครอบครัวให้กลุ่มอำนาจรัฐบาลให้บริวารเป็นรัฐมนตรีเวลานี้เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่สงสัย ไม่เป็นความจริงรัฐบาลเพื่อไทยไม่ได้นั่งร้านให้กับใครเพราะว่าพวกเขาหลอมรวมกันจนเป็นพวกเดียวกันทั้งหมดแล้ว และมีการตั้งข้อสังเกตได้ไม่ยากด้วยนะคะว่าเรื่องไหนที่เดินหน้าได้รวดเร็วกว่าปกติไม่สนคำทักท้วงเป็นเรื่องที่ดีลผลประโยชน์อย่างเช่น Entertainment Complex ที่กลายเป็นวาระเร่งด่วนเหนือการแก้ปัญหาของชาวนาการพัฒนาการศึกษาเพื่อเยาวชนจากวันที่ ยี่สิบ มีนาคม หกแปด ที่สื่อมวลชนตั้งคำถามว่ารู้สึกอย่างไรกับการดีลแลกประเทศซึ่งนายกก็ถามกลับบอกว่าตระกูลชินวัตรได้อะไรสื่อมวลชนจึงบอกว่าก็ได้คุณทักษิณกลับบ้านนายกจึงถามกลับว่าได้คุณพ่อกลับมาอ๋อคงเป็นเรื่องเดียวเรื่องเดียวตลอดไป ซึ่งอย่างน้อยนายกก็ยอมรับโดยตรงในโดยนัยยะไม่ปฏิเสธและก็ดีลจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เพื่อพาคุณพ่อกลับบ้านหากไม่เกี่ยวสัญชาตญาณแรกของคนตอบคำถามก็จะต้องปฏิเสธทันที ทางด้านการเมืองก็ดูเหมือนว่าประเทศจะหวนสู่ประชาธิปไตยเต็มใบออกจากยุครัฐบาลที่สืบทอดอำนาจเผด็จการแต่ว่าเมื่อดูแล้วในรายละเอียดก็ทำให้ความเป็นประชาธิปไตยของประเทศถดถอยลงดัชนีชี้วัดความเป็นประชาธิปไตยตกลงถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีประชาธิปไตยบกพร่องการแก้รัฐธรรมนูญไม่คืบหน้าและถูกนานาอารยประเทศรุมประณามจากการส่งกลับอุยกูร์ไม่รู้ว่ารู้ตัวหรือไม่แต่ว่านายกกำลังทำให้ประชาธิปไตยของประเทศเสื่อมถอยภายใต้เปลือกกับคำว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในขณะที่ด้านเศรษฐกิจก็ดูเหมือนว่ากำลังจะได้รัฐบาลที่เก่งเรื่องเศรษฐกิจหลายคนยอมปิดตาข้างหนึ่งหวังให้รัฐบาลเพื่อไทยมาแก้ปัญหาปากท้องแต่ก็ไม่เหมือนที่คุยกันไว้พายุหมุนทางเศรษฐกิจไม่เคยเกิดขึ้นเพราะว่าได้ไม่ได้ทำการบ้านมาล่วงหน้า รวมไปถึงเรื่องของการแจกเงินหมื่นด้วยปัญหาของพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมาก็คือไม่ยอมรับว่าสมัยพรรคไทยรักไทยในอดีตได้รับประโยชน์จากปัจจัยภายนอกเป็นหลักไม่ได้เก่งด้วยตัวเองอย่างในปี สี่สิบ เพื่อไทยได้รับอานิสงส์จากนโยบายที่กองไว้บนโต๊ะอย่างเช่นหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าบทเรียนจากประเทศญี่ปุ่นกับโครงการมิยาซาวะเงินบาทที่อ่อนตัวลงจนช่วยให้การส่งออกเติบโตแบบก้าวกระโดดแต่ว่าน่าเสียดายเมื่อมาอยู่ในรัฐบาลเพื่อไทยปัจจุบันนโยบายที่เคยกองอยู่บนโต๊ะตอนนี้ไม่มีอีกแล้วและการบริหารประเทศก็ยังได้นายทักษิณชินวัตรกลับมาอีกครั้งเหมือนจะได้ผู้นำแพ็คคู่คนหนึ่งดูมีประสบการณ์เดินสายทำงานนอกทำเนียบโชว์วิสัยทัศน์แทบทุกเวทีส่วนอีกคนอยู่ในตำแหน่งเป็นคนรุ่นใหม่ทำงานในทำเนียบรัฐบาลพร้อมกับผสานการทำงานกับคนรุ่นเก่าซึ่งในความเป็นจริงเรากำลังมีผู้นำนอกระบบที่ทำงานนอกทำเนียบแล้วก็เป็นคนชี้นำวาระให้ข้อมูลและนโยบายนำหน้ารัฐบาลโดยปราศจากความรับผิดชอบเพราะว่าไม่ถูกถ่วงดุลตรวจสอบ และนอกจากนี้การตอบคำถามสื่อมวลชนเรื่องเงินบาทแข็งจะช่วยเรื่องของการส่งออกถือเป็นข้อผิดพลาดอย่างน่าตกใจของนายกรัฐมนตรีที่สะท้อนว่าขาดวุฒิภาวะและตอบคำถามสื่อมวลชนในประเด็นนี้ไปเป็นเรื่องของ Merry Christmas แทนซึ่งตลอดหกเดือนที่ผ่านมาอะไรที่นายกตัวจริงผลักดันให้เกิดการแก้ปัญหาได้บ้างตั้งแต่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปจนถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญเหลือแต่การลอยตัวหนีปัญหาไม่สนไม่แคร์กับความเดือดร้อนของประชาชนจึงอยากให้นายกได้ตระหนักรู้ไว้เสมอว่าการกระทำของทุกคนส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชน ถ้าเกิดนายกทำตัวแบบเดียวกับที่นายกมาจากการปฏิวัติรัฐประหารมองการเมืองในสภาเป็นเรื่องน่ารำคาญมองภาวะอ่ะมองวาระในสภาเปรียบเสมือนก้อนกรวดในรองเท้าและมองนักการเมืองในสภาเป็นเพียงจำนวนนับให้จัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ไม่ได้และตราบใดที่นางสาวแพทองธารยังดำรงตำแหน่งอยู่ในประเทศก็คงต้องแลกมากับเรื่องของค่าไฟแล้วก็มีชาวสวนที่ลำพูนพิจิตรที่จะต้องสูบน้ำเข้าสวนด้วยค่าไฟที่แสนแพงและยังไม่นับ ยี่สิบเอ็ด ล้านครัวเรือนที่จะต้องมารอฟังการแก้ปัญหาแต่กลับเห็นภาพของนายกตัวจริงไปตีกอล์ฟกับกลุ่มทุนเพื่อดีลสัมปทานไฟฟ้า สำหรับเรื่องของกระบวนการยุติธรรมพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หลายครอบครัวยังไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคดีตากใบแต่นายกก็จงใจปล่อยปละละเลยไม่เร่งรัดตามจำเลยที่หนีไปต่างประเทศในขณะที่นายกตัวจริงนอกระบบกลับได้สิทธิ์อยู่เหนือชั้น สิบสี่ เหนืออยู่ระบบยุติธรรมในประเทศที่มีบุตรสาวรับรู้สถานะของพ่อตัวเองมาโดยตลอดยังมีผู้ต้องขังทางการเมืองที่เจอมาจากในเรือนจำที่ก็ยังรอฟังคำตอบเรื่องของการนิรโทษกรรมภายใต้ปัญหาประเทศที่รุมเร้าบริบทบริบทโลกที่บีบรัดเศรษฐกิจไทยรั้งท้ายต้นทุนการดำรงชีวิตสูงขึ้นแต่คุณภาพชีวิตแย่ลงโอกาสในการประกอบธุรกิจก็หมดไปและขีดความสามารถของประเทศก็ถดถอยสิ่งที่เราเก่งในวันนี้เป็นสิ่งเดียวที่เราเก่งใน ยี่สิบ ปีก่อนอย่างเช่นอุตสาหกรรมยานยนต์สันดาปภายในเรื่องของ Entertainment Complex ลำพังการแจกเงินก็คงไม่สามารถกู้วิกฤตให้กับประเทศได้เพราะว่าเงินหมื่นที่จ่ายไปพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่ได้สร้างการเติบโตให้กับเศรษฐกิจไทยและการสร้าง Entertainment Complex ก็มองชัดเจนว่ามีผู้ได้รับประโยชน์เพียงไม่กี่กลุ่มก็คือกลุ่มทุนที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลและก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่คนไทยจะต้องสูญเสียไปจากการที่รัฐบาลนั้นมีแนวคิดที่จะไปหาซื้อคะแนนเสียงเป็นวันๆหากมองไปในอนาคตนะคะไทยก็จะต้องจ่ายหนี้สูงมากเป็นทวีคูณด้วยกับปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องภูมิอากาศการค้าโลกรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนอะไรอีกหลายอย่างจากการที่มีนางสาวแพทองธารเป็นนายกและสิ่งที่เราได้รับรัฐบาลนี้ก็คือทำให้พวกเราอ่อนแอลงไม่กล้าฝันและก็ไม่กล้าหวังกับอนาคตด้วยนายณัฐพลยังกล่าวทิ้งท้ายนะคะว่าภายใต้รัฐบาลชุดนี้ที่จะตั้งขึ้นภายใต้ดีลแลกประเทศไม่มีสองก๊กสามก๊กมีเพียงแค่ก๊กเดียวก็คือพรรคร่วมคณะรัฐประหารที่กลายเป็นพวกเดียวกันหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันในฐานะผู้นำฝ่ายค้านจึงไม่อาจไว้วางใจนางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีได้ค่ะ และในช่วงของบรรยากาศที่เป็นการอภิปรายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะต้องบอกว่ามีความ ขำปนยิ้มของผู้สื่อข่าวด้วยนะคะเพราะว่าหลายคนเองก็ลุ้นกันนะคะว่าพลเอกประวิตรหรือว่าลุงป้อมเนี่ยจะอภิปรายได้นานแค่ไหนเพราะว่าเนื่องจากว่าพอท่านพูดไปเสียงก็เริ่มสั่นจากอาการเหนื่อยนะคะหลายคนก็ลุ้นว่าจะพูดจนจบหรือไม่และสุดท้ายทันทีที่ พลเอกประวิตรพูดจบนะคะสื่อมวลชนก็ปรบมือกันเฮในขณะเดียวกันที่ห้องประชุมสภาก็ทราบมาว่าสสหลายคนในห้องประชุมก็ปรบมือให้กับพลเอกประวิตรเช่นกันค่ะจนทำให้นายวันมูฮัมหมัดนอประธานในที่ประชุมนั้นต้องบอกกับสมาชิกนะคะบอกว่าไม่จำเป็นต้องปรบมือค่ะทั้งหมดก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่รัฐสภาค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณอัญชลีนี่คุณอัญชลีก็ใกล้ชิดกับลุงป้อมนิดหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเข้าเข้านอกออกในไปทำข่าวกับลุงป้อมลุ้น <laughs> ลุ้นอยู่ในห้องสื่อมวลชนว่าลุงป้อมจะพูดไหวไหม
ดิฉันก็ลุ้น
จะพูดจะจดไหม
ดิฉันก็ลุ้นอยู่ที่ออฟฟิศนะคะ
<laughs> สิ่งที่คุณอัญชลีพูดมาคือประเด็นญัตติที่ทางผู้นำฝ่ายค้านคุณณัฐพงษ์ได้พูดเอาไว้
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเด็นที่ขยายความคำว่าดีลแลกประเทศที่เขาตั้งเอาไว้ว่าดีลเนี้ย ที่เอาประเทศไปแลกเนี่ยได้อะไรกลับมาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะโจมตีไปที่อ่ะหนึ่งแหละนโยบายต่างๆที่หาเสียงไว้ยังไม่เกิดเท่าไหร่
ค่ะ
สองก็คือมีพูดถึงบุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีด้วยถ้าดูจากคำว่าดีลแลกประเทศซึ่งเดี๋ยวเรามาอธิบายกันว่าเอ๊ะมันดูเข้าใจง่ายไหมคิดว่าจะมีผลต่อรัฐบาลไหมอาจารย์
คือผมฟังยังไม่เข้าใจเลย
ยังไม่เข้าใจเหรอ ไม่เข้าใจเขาดีลแลกประเทศ
ผมไม่เข้าใจ
ดูเข้าใจยากไปหน่อยใช่ไหมในมุมอาจารย์
เข้าใจยาก
มันดูลึกไปเหรอคะอาจารย์
คือ ฟังแล้ว คุณเข้าใจไหมล่ะ
คือตอนแรกดิฉันก็เข้าใจว่าเอาประเทศไปแลกกับอะไรสักอย่างหนึ่งมา แต่พอฟังการอธิบายของทางพรรคประชาชนตอนหลังๆเนี่ยก็ก็เริ่มเข้าใจมากขึ้น
หมายถึง การที่ทักษิณกลับมาเนี่ย จะต้องเอาประเทศเนี่ย ยกให้ทักษิณไปอย่างนี้หรือเปล่าดีลแลกประเทศ
คือเหมือนว่าเอาความก้าวหน้าการพัฒนาของประเทศเนี่ยแลกไว้กับการกลับบ้านของใครบางคนอันนี้ที่เขาพูดนะ ที่ทางพรรคฝ่ายค้านพูดในลักษณะนั้นนะฮะ